พูดถึงเกมดีนะครับ ที่คนไทยหลายคนอยากเล่นไม่ใช่เพราะเนื้อเรื่อง แต่เป็นเพราะความอึ๋มของตัวละคร โดยวิดีโอเกมนี้ก็คือเกม Fear Effect นะครับ ภาคที่ สอง ลงเครื่องเล่น พี เอส วัน นั่นเอง โดยปัจจุบันเนี่ยมีข่าวแว่วๆจากหลายสื่อเกมนะครับว่าเกม Fear Effect สอง เนี่ย Retro Helix เนี่ยอาจจะถูกนำมารีเมคเพื่อลงให้กับเครื่องคอนโซลในอนาคตหรือ พี ซี นั่นเอง ทำให้แฟนๆชาวไทยและต่างประเทศหลายคนเนี่ยรู้สึกดีใจมากนะครับ แต่ผมไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยหลายคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าไม่ได้สนใจเกมนะครับ แต่สนใจที่ความอึ๋มของตัวละคร คือก็ต้องบอกว่าในยุค PlayStation วัน นะครับ ต้องบอกว่าเอ่อ ซี จี กราฟิกมันไม่ได้ก้าวหน้าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่วิดีโอเกมหนึ่งเนี่ยสามารถออกแบบตัวละครให้มีความอึ๋มแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ถูกใจผู้ชายในยุค เก้าสิบ อย่างเรามากๆเลยนะครับ โดยเนื้อเรื่องในเกมนี้เนี่ยนะครับ ผมจะเล่าแบบสรุปก็คือหลักๆแล้วเนี่ยมันมีองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับที่อยากจะสร้างโรคระบาด และแพร่โรคระบาดนี้ไปทั่วโลก และเราเนี่ยก็ได้รับบทบาทเป็นฝ่ายดีนะครับ ฝ่ายคุณธรรมนั่นเอง เป็นผู้หญิงสองคนที่จะต้องไปขัดขวางแผนการนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยตอนที่มันออกในเครื่อง พี เอส วัน เนี่ยนะครับเป็นเกมที่หลายคนว้าวมาก ผมก็ยังจำได้เพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมได้เกม พี เอส วัน นะครับ ถ้าใครที่อายุ สามสิบ เนี่ยต้องทันเกมนี้แน่นอน เพราะเป็นเกมไม่กี่เกมที่เป็นตำนานบนเครื่อง พี เอส วัน นะครับ เพราะความอึมของตัวละครที่เกมอื่นยากจะทำได้เทียบเท่า มีเกมหนึ่งที่ทำได้เทียบเท่าก็คือเกม Tomb Raider มั้งที่น่าจะพอเทียบเท่าได้ แต่ต้องบอกว่ายุค พี เอส วัน นะครับ ยุคนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตนะอินหรือหรือมีแล้วก็จะเป็นแบบ ห้าสิบหกเค ที่ช้ามาก เพราะฉะนั้นคนก็จะเล่นเกมคอนโซลส่วนใหญ่นะครับ และต้องบอกว่ามหากาพย์แห่งความอึมของเกมนี้เนี่ยมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเอง เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวเกมจะเป็นแนวคล้ายๆกับ Resident Evil ก็คือจะเป็นมุมมองแบบ Third Person แบบ Fixed Camera และกราฟิกเนี่ยจะเป็นกราฟิกแบบ Pre-render คือกราฟิกแบบ Pre-render เนี่ยมันคือการใช้เทคนิคที่เป็นการนำเอาภาพเนี่ยที่ render มาแล้ว มาทำการประกอบฉากเพื่อลดภาระเครื่อง พี เอส วัน ซึ่งค่อนข้างจะกากในยุคนั้นนะครับ คือคือคือไม่ได้กากหรอกแต่หมายถึงว่า พี เอส วัน เนี่ยมันมีขีดความสามารถแค่นั้นนะครับ และต้องบอกว่าตัวละครผู้หญิงสองคนที่เราได้เล่นเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นตัวละครความฝันของผู้ชายหลายคนนะครับ ซึ่งผู้ชายบางคนเนี่ยปัจจุบันก็อาจจะหาแฟนที่น่ารักแบบในเกมแบบนี้ได้แล้ว หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะยังหาไม่ได้นะครับ แบบผมและคนดูคลิปนี้อีกหลายๆคนนั่นเอง และนี่ก็คือวิดีโอเกมดีนะครับที่คนไทยหลายคนเนี่ยอยากเล่นไม่ใช่เพราะเนื้อเรื่อง แต่เพราะความอึมของตัวละครนั่นเอง และผมก็ต้องสารภาพตรงๆเลยนะครับว่าตอนวัยเด็กเนี่ยผมรู้จัก Tomb Raider นะครับและ Fear Effect สอง เนี่ยเนื่องมาจากการออกแบบตัวละครที่อึมนั่นเอง และผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยหลายคนก็คิดแบบผมนั่นแหละ แต่บางคนไม่อยากจะยอมรับนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยอมรับเนี่ยก็แค่กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมก็พอนะครับ